สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะเรากำลังมารอแล้วรดาค่ะรดาจะมาจากศรีสะเกษวันนี้ โอ้ my god ตั้งแต่ขบวนโล ทุกคนนะคะ
วะ หลับ หรือว่าแล้ว
น่ารัก
เซ็งเลย สวัสดีต่อ
สวัสดีค่ะหรือว่ากัน
ไม่หรอเรียกเรามายัง
สวัสดีค่ะยัง
นะมันหรอมาชื่นใจหน่อย
หอม หอมเรามากขึ้นด้วย
ชื่นใจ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  ชื่นใจ
ไหนเรากงอยู่ไหนเรากงใจอยู่ไหนไปหาเรากงใจ
ไม่งอแง
จะเป็นหนู เป็นหนู กระตุกไปกระตุกมากระตุก
อ้าว ไหนสวัสดีค่ะช่วยด้วย
ข้าวกู
โอ้ยใครเนี่ยนะดูหน้าหน่อยสิ
ไปกอดก่อนไปให้กอดก่อนไปกอดก่อน
ไหน
ไหนโอ
ต้องสวยๆแบบไหน
้ยน่ารักจังเออเก่งจัง
สวัสดีค่
ไปกอด
เอ
ะ
ก่อนกอดก่อนกอดก่อน
อเก่งเก่งเก่งน่ารักจังเลย
กอดยังล่ะกอดยัง เฮ้ยเฮ้ยเซเซเซ
น่ารักจังเลย <laughs> ไหนเรามาไปไหน
เราโกงอะดิค่ะ
ครับสวัสด
ฮัลโหลีมาอยู่ข้างนอก
เหรอคะโอ
มา
้
แล้วจะ
เก่งจัง
สวัสดีครับไปแล้วเนาะเก่งจังเลย
น่ารักเยี่ยม
มากอดป๊าบ้างแล้ว
แล้วเหลือใครยังไม่ได้กอดใครยังไม่ได้หอมใคร
เออเอย
ใครมาอีกคนละ
อุ้ยกูเบส
น่ารักจังเลย
ใส่ถุงเท้าเหมือนระดาเลยนะ
หาใครดี
หาใครดิหาใครดิหาใครดิ
ใครอีกใครยังไม่กอดนะ
กูเบสกอดยังกอดกูเบสยัง
ใครยังไม่กอด ใครจำได้ไหมใคร
ถามหาเลย
ไม่เอาอย่ารออะไร
ไหนสวัสดีค่ะสวยๆทำยังไงทำโชว์สิสวัสดีค่ะแบบย่อแล้วก็ก้มหัว
หาใครดี
อ้าว
หาใครดีล่ะ
หาใครดี
ใครดี
หาใครดีล่ะ
หาใครดี
หาใครดีอ่ะอุ้ย
หาใครดีล่ะ
หาใครดี
หาโกเบสดีกว่า
หาใครดี หาใครดี
หาใครดีหาใครดีหาใครดีหาใครกว่า
เอาอะไร
เบอร์หนึ่งของเมืองไทย
หาใครดี
หาใครดีหาใคร
หาใคร
ข้างหน้าสวดมนต์
ดี
หาใครดี
หาใครดี
หากงเซียงกอดกงเซียง
หาใครดี
เอ้
หาใครดี
ยเจอแล้วเอ้ยอ้าวไม่ใช่
<laughs>
เจอแล้วไม่ใช่อีก
เออ